ใบเตยเคลื่อนไหวไอจีหลังโดนหมายเรียกคดี forex จากกรณีที่พนักงานอัยการส่งหนังสือแนะนำให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดีเอสไอ ดำเนินคดีเพิ่มเติมอีก 16 คน ในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex3D โดยใน 16 คนนั้นมีชื่อของใบเตยและดีเจแมนรวมอยู่ด้วย โดยให้เข้ามาพบเจ้าหน้าที่เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาใน 3 ข้อหา ฉ้อโกงประชาชน กู้ยืม พรบคอม ในวันที่ 15 กันยายนนี้ เนื่องจากมีพยานหลักฐานพอสมควร โดยเฉพาะดีเจแมนและใบเตย ที่มีพฤติกรรมใช้ความเป็นดาราที่มีชื่อเสียง สร้างความน่าเชื่อถือ และชักชวนคนมาลงทุน อีกทั้งยังมีความสัมพันธ์กับกลุ่มนายอภิรักษ์โกธิ CEO Forex3D ทั้งในเรื่องของเส้นทางการเงินที่มีเงินโอนเข้าหลายล้านบาท ตลอดจนการไปรับประทานอาหารหรือเดินทางไปต่างประเทศ ตามที่มีการโพสต์ลงใน Facebook ส่วนแม่ทีมอีก2คนเป็น2แม่ลูกที่เป็นครอบครัวของผู้ต้องหาคนที่ 16 ในกลุ่มที่ 2 หรือกลุ่มดาราสาวพิงกี้ ซึ่งผู้ต้องหาคนที่ 16 นี้เป็นมือกลองวงดนตรีนักแสดงนายแบบทำธุรกิจซุปเปอร์คาร์ซึ่งถูกดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้แล้ว ทางร้อยตำรวจเอกวิษณุกล่าวว่าอยากให้ผู้ที่ถูกออกหมายเรียกให้เข้ามาพบกับทางพนักงานสอบสวนตามนัด เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาได้ชี้แจงในประเด็นต่างๆ และทางพนักงานสอบสวนจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย แต่หากไม่มาตามหมายเรียก พนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกครั้งที่2 หากไม่มาอีกก็จะขอออกหมายจับตามขั้นตอน ล่าสุดใบเตยได้เคลื่อนไหวผ่านทาง IG Story ด้วยการโพสต์คลิปหอมแก้มลูกสาวน้องเวทมนต์ แต่ยังไม่มีการโพสต์ภาพเคลื่อนไหวใดๆ ขณะที่ทางดีเจแมนได้โพสต์ภาพลูกสาวลงใน Instagram ส่วนตัวเมื่อ 6 วันที่ผ่านมา และมีการเคลื่อนไหว IG Story ประมาณ 1 วันที่แล้ว เป็นภาพของดีเจแมนใส่ซาวเพลงน้ำลายของซิลิฟู รวมไปถึงภาพของดีเจแมนถ่ายคู่กับช้างด้วย ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ